แม้จะมีอายุถึง 32 ปีแล้ว แต่มาจนถึงวันนี้ ภาพยนตร์แอนิเมชันสัญชาติญี่ปุ่นอย่างอากิระก็ยังถูกนำมาพูดถึงอยู่เสมอ ในฐานะภาพยนตร์แอนิเมชันแนวไซไฟที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยมีการสร้างมา และแม้ว่าการจินตนาการถึงโลกอนาคตในลักษณะโลกดิสโทเปียที่เต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมและปัญหาสังคมในอากิระจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่หรือน่าตื่นเต้นอีกแล้วสำหรับผู้ชมในยุคปัจจุบัน แต่แนวคิดที่เป็นแก่นสารสำคัญของแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงกระแสตื่นกลัวของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในทางที่ผิด หรือการปะทะกันระหว่างคนรุ่นเก่าที่ใช้อำนาจบริหารบ้านเมืองในทางมิชอบ กับคนรุ่นใหม่ที่ออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของตนเอง ก็ยังคงเป็นประเด็นสากลที่ไม่เคยตกยุคหรือล้าสมัย นี่จึงน่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องอากิระยังคงถูกพูดถึงและได้รับการบอกต่อถึงความยอดเยี่ยม จนทำให้คอหนังรุ่นใหม่หลายๆคน ต้องหาโอกาสที่จะได้ชมอากิระสักครั้ง เพื่อพิสูจน์ถึงความยอดเยี่ยมของแอนิเมชันในตำนานเรื่องนี้ ก่อนจะกลายเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังไปทั่วโลก อากิระมีจุดเริ่มต้นเป็นการ์ตูนรายสัปดาห์ที่ลงเป็นตอนในหนังสือยังแมกกาซีน ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1982 โดยในตอนแรกผู้แต่งอย่างโอโตโมะ คัตสึฮิโร่ตั้งใจแต่งอากิระให้เป็นการ์ตูนที่มีความยาวเพียง 10 ตอนเท่านั้น แต่การ์ตูนเรื่องนี้กลับประสบความสำเร็จ และเป็นที่ชื่นชอบของผู้อ่าน จนโอโตโมะ คัตสึฮิโร่ต้องขยายเนื้อเรื่องออกไปอีกหลายตอน จนกลายเป็นการ์ตูนที่มีขนาดยาวที่ตีพิมพ์ในยังแมกกาซีนยาวนานถึง 8 ปี อย่างไรก็ตาม ไอเดียที่จะนำหนังสือการ์ตูนเรื่องอากิระมาสร้างเป็นภาพยนตร์นั้น เกิดขึ้นตั้งแต่ราวๆปี 1984 หรือ 2 ปี หลังจากอากิระฉบับหนังสือการ์ตูนมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เพราะเนื้อหาของอากิระฉบับหนังสือการ์ตูนยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด ประกอบกับเนื้อเรื่องของอากิระก็มีรายละเอียดที่ซับซ้อน ยากที่จะนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ โดยที่ยังคงสาระสำคัญของอากิระฉบับหนังสือการ์ตูนเอาไว้อย่างครบถ้วน โอโตโมะ คัตสึฮิโร่จึงต้องลงมาทำหน้าที่ผู้กำกับด้วยตนเอง เพื่อให้เขามีอิสระในการดัดแปลงเนื้อเรื่อง และควบคุมความคิดสร้างสรรค์ของอากิระฉบับภาพยนตร์ได้อย่างเต็มที่ อากิระเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นณเมืองโตเกียวในปี 2019 หรือ 31 ปี หลังสงครามโลกครั้งที่ 3 สิ้นสุดลง บ้านเมืองในเวลานั้นจึงเต็มไปด้วยความเสื่อมโทรมและปัญหาสังคม เทสึโอะสมาชิกของแก๊งมอเตอร์ไซค์ป่วนเมือง ได้ถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจับตัวไปทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ในโครงการลับที่ชื่อว่าอากิระ ซึ่งส่งผลให้เทสึโอะกลายเป็นเด็กที่มีพลังจิตแข็งแกร่งเกินกว่าจะควบคุมได้ ทำให้คาเนดะเพื่อนสนิทในแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์ของเทสึโอะต้องพยายามหาทางช่วยเหลือเพื่อนรักของเขา ก่อนที่เทสึโอะจะใช้พลังมหาศาลนั้นสร้างความหายนะครั้งใหญ่ให้กับโลกมนุษย์ โอโตโมะ คัตสึฮิโร่ได้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เรื่องราวของอากิระมาจากนิยายวิทยาศาสตร์และหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องที่เขาชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นนิยายวิทยาศาสตร์สุดคลาสสิกของ H.G. Wells เรื่อง War of the World ภาพยนตร์เรื่อง 2001 A Space Odyssey ของผู้กำกับ Stanley Kubrick หนังสยองขวัญอย่าง The Exorcist ซึ่งเป็นหนังที่มีส่วนสำคัญต่อการสร้างบรรยากาศชวนสยองในอากิระ และหนังสะท้อนสังคมในช่วงปลายยุค 60 อย่าง Bonnie and Clyde และ Easy Rider ซึ่งผู้สร้างมักจะสอดแทรกความรู้สึกหวาดกลัวและสิ้นหวังของคนรุ่นใหม่ที่มีต่อประเทศชาติและรัฐบาลของตนเองจนลุกขึ้นมาทำตัวเป็นขบฏต่อสังคม แต่ผลงานที่มีอิทธิพลต่อเนื้อเรื่องของอากิระมากที่สุดก็คือแอนิเมชันในปี 1960 อย่าง Iron Man Number 28 หรือเทสึจิ หุ่นเหล็กหมายเลข 28 ซึ่งเล่าเรื่องราวของคาเนดะโชทาโร่เด็กชายวัย 12 ปีที่ได้พบหุ่นเหล็กหมายเลข 28 ชื่อว่าเทสึจิที่พ่อของเขาสร้างเอาไว้ก่อนญี่ปุ่นจะแพ้สงครามโลกครั้งที่2แล้วนำมันออกมาต่อสู้กับกองทัพหุ่นยนต์ที่ศาสตราจารย์ชิคิจิมะสร้างขึ้นมาเพื่อหวังครองโลก อย่างไรก็ตามแม้อากิระจะได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานชั้นครูในอดีตที่โอโตโมะ คัตสึฮิโร่ชื่นชอบแต่อากิระก็เป็นหนังสือการ์ตูนและแอนิเมชันที่มีแนวทางเฉพาะเป็นของตัวเองด้วยเนื้อหาที่จริงจังเต็มไปด้วยสาระที่ค่อนข้างหนักหน่วงทั้งในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์สังคมและการเมืองอีกทั้งยังเต็มไปด้วยฉากที่ค่อนข้างรุนแรงทำให้อากิระกลายเป็นผลงานที่ได้รับการพูดถึงเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วในฐานะแอนิเมชันแนวไซไฟเรื่องแรกๆที่มีเนื้อหาเจาะกลุ่มผู้ชมรุ่นใหญ่แตกต่างจากแอนิเมชันแนวไซไฟเรื่องอื่นๆในยุคเดียวกันที่ส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาเบาสมองเข้าใจง่ายเพื่อเจาะกลุ่มผู้ชมรุ่นเล็กเป็นหลัก ไม่เพียงแค่เนื้อเรื่องเท่านั้นแต่อากิระยังเป็นการ์ตูนที่มีงานภาพโดดเด่นซึ่งถูกพูดถึงมาตั้งแต่ฉบับหนังสือการ์ตูนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ การจินตนาการงานสถาปัตยกรรมและตึกระฟ้าของเมืองนีโอโตเกียวในปี 2019 ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ รวมไปถึงการวาดเครื่องยนต์กลไกที่มีรายละเอียดซับซ้อนออกมาได้อย่างน่าทึ่ง และเมื่อโอโตโมะ คัตสึฮิโร่นำอากิระมาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเขาก็ไม่เพียงแค่รักษางานด้านภาพที่โดดเด่นในฉบับหนังสือการ์ตูนเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเท่านั้นแต่ยังสร้างแอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันจนเรียกได้ว่าอากิระเป็นแอนิเมชันที่มีงานสร้างทะเยอทะยานที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในวงการแอนิเมชันของประเทศญี่ปุ่นในสมัยนั้นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการใช้ frame rate ในระดับเดียวกับการถ่ายทำภาพยนตร์ซึ่งก็คือ 24 เฟรมต่อวินาทีทำให้การเคลื่อนไหวของอากิระออกมาลื่นไหลกว่าภาพยนตร์แอนิเมชันของญี่ปุ่นในยุคเดียวกัน หรือการให้นักพากย์มาลงเสียงก่อนการวาดภาพเพื่อให้ animator สามารถขยับรูปปากของตัวการ์ตูนได้ตรงกับลักษณะของการเปล่งเสียงซึ่งปกติแล้วผู้ผลิตแอนิเมชันของญี่ปุ่นในยุคนั้นจะไม่นิยมทำกันเพราะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากและเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิต และเนื่องจากเหตุการณ์ส่วนใหญ่ในอากิระจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน จึงจำเป็นต้องใช้สีสันที่หลากหลายกว่าปกติ อากิระจึงมีการนำสีมาใช้ถึง 327 เฉดสี ซึ่งมากกว่ามาตรฐานการผลิตแอนิเมชันทั่วๆไป โดยทีมงานยังได้สร้างเฉดสีขึ้นมาใหม่ถึง 50 เฉดสี เพื่อนำมาใช้สำหรับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ และเพราะกระบวนการทำงานที่พิถีพิถันขนาดนี้ทำให้การสร้างอากิระต้องใช้ภาพวาดถึง 160,000 ภาพ โดยคิดเป็นช็อตในภาพยนตร์ถึง 2,212 ช็อต ซึ่งมากกว่างานสร้างแอนิเมชันเรื่องอื่นๆในญี่ปุ่น 2-3 เท่าเลยทีเดียว ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้เวลาในการผลิตนานถึง 3 ปี โดยทุนสร้างที่สูงถึง 8.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งนับว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ใช้ทุนสร้างสูงสุดในญี่ปุ่นณเวลานั้นเลยทีเดียว อากิระเข้าฉายครั้งแรกในญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1988 และประสบความสำเร็จพอสมควรทั้งรายได้และคำวิจารณ์ จากนั้นก็ค่อยๆออกไปสร้างความยิ่งใหญ่ที่ตลาดต่างประเทศ ทั้งในเอเชีย ยุโรป และอเมริกา จนสามารถเก็บรายได้ทั่วโลกสูงถึง 49 ล้านดอลลาร์ และยิ่งโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออากิระถูกนำมาเผยแพร่ในรูปแบบโฮมวิดีโอ จนทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้ได้รับการบอกต่อเป็นวงกว้าง จนมีกลุ่มแฟนคลับที่เหนียวแน่นกระจายอยู่ทุกมุมโลก รวมถึงยังมีการนำกลับมาฉายซ้ำแล้วซ้ำอีกตามโรงภาพยนตร์อิสระ จนมีการประเมินกันว่าแอนิเมชันเรื่องนี้สามารถเก็บรายได้จากทุกช่องทางจำหน่ายได้มากกว่า 80 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ความสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้อากิระเป็นประตูบานสำคัญที่ทำให้ประเทศในโลกตะวันตกได้รู้จักกับวงการแอนิเมชันของญี่ปุ่น ทั้งในแง่ของมาตรฐานการผลิตที่ทัดเทียมแอนิเมชันจากอเมริกา และในแง่ของเนื้อหาที่มีความลุ่มลึก เปิดโอกาสให้ผู้ชมสามารถนำมาตีความได้หลากหลาย จนถูกใจผู้ชมกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก อากิระจึงกลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนมุมมองของผู้คนที่เคยมีต่อแอนิเมชันว่าเป็นเพียงสื่อสำหรับเด็กเท่านั้น ความสำเร็จระดับโลกของอากิระยังส่งผลให้ตลาดภาพยนตร์แอนิเมชันที่เติบโตอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วในญี่ปุ่น ยิ่งเติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นไปอีกขั้น เพราะหลังจากนั้นก็มีแอนิเมชันแนวไซเบอร์พังก์ที่เน้นเจาะกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใหญ่ออกมาอีกหลายต่อหลายเรื่องที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น Battle Angel และ Ghost in the Shell ซึ่งแอนิเมชันกลุ่มนี้ก็ล้วนได้รับการยกย่องว่ามีอิทธิพลสำคัญต่อแนวคิดของหนังไซไฟหลาย ๆ เรื่องในยุคต่อมา จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยแหละครับ ว่าทำไมอากิระถึงได้ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมตลอดกาลของนิตยสารชื่อดังอย่าง Time The Hollywood Reporter และ Total Film รวมถึงยังติดอันดับที่ 22 ของภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยมตลอดกาลจากสื่อใหญ่อย่าง The Guardian เช่นเดียวกับนิตยสาร Empire ก็ได้เลือกอากิระให้อยู่ในอันดับที่ 16 จาก 500 ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล หลายปีที่ผ่านมาฮอลลีวูดมีความพยายามที่จะนำอากิระมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ live action แต่โครงการสร้างหนังก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควร โดยปัญหาใหญ่ก็น่าจะมาจากความกังวลเรื่องของทุนสร้างที่อาจต้องทุ่มทุนอย่างมหาศาล ในขณะที่หลายปีที่ผ่านมา ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากหนังสือการ์ตูน หรือนิยายแนวไซเบอร์พังก์ของญี่ปุ่นหลาย ๆ เรื่อง กลับไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนัก เมื่อเทียบกับทุนสร้างที่ใช้ไป ไม่ว่าจะเป็น Edge of Tomorrow Ghost in the Shell และ Alita Battle Angel และแม้ว่าในปี 2018 อากิระจะกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หลังจากรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดงสุดเท่ของคาเนดะถูกนำมาใส่เป็น Easter egg ในภาพยนตร์เรื่อง Ready Player One ของสตีเว่น สปีลเบิร์กจนทำให้หลายคนคาดการณ์ว่า Warner Brothers ผู้ถือลิขสิทธิ์การสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ อาจกำลังส่งสัญญาณว่าโครงการสร้างหนังอากิระฉบับ Live Action ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว แต่สุดท้ายข่าวคราวก็เงียบหายไปอีกครั้ง ดังนั้นหากใครกำลังรอดูอากิระฉบับ Live Action อยู่ ก็คงต้องรอกันอีกพักใหญ่ๆ หรือไม่ก็กลับไปหยิบอากิระฉบับแอนิเมชันมาเปิดดูอีกครั้งเพื่อให้หายคิดถึงก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยครับ